รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าขยะพลาสติกที่ไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้ทั้งหลายนะครับจะถูกนำไปทิ้งยังบ่อขยะหรือหลุมฝังกลบ ซึ่งต้องใช้เวลายาวนานในการย่อยสลาย และยิ่งเราทิ้งขยะพลาสติกใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ขยะเก่ายังไม่ย่อยสลายทำให้เกิดปัญหาขยะล้นบ่อ และยังทำให้เกิดการสะสมของก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาโลกร้อนอีกด้วยนะครับ ทีมวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนำโดยรองศาสตราจารย์ดรอรทัย พิญญาคง จากคณะวิทยาศาสตร์ จึงได้พัฒนานวัตกรรม ชีวภัณฑ์กำจัดขยะพลาสติกไมโครเคลียขึ้นมานะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิผลในการบริหารจัดการขยะพลาสติก ในหลุมฝังกลบและในกองปุ๋ยหมักนะครับโดยใช้แบคทีเรียที่ไม่ก่อให้เกิดโรคทั้งในคนและสัตว์ หก สายพันธุ์ มาผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยง ก่อนนำไปทดสอบทั้งในระดับห้องปฏิบัติการ และในระดับภาคสนามนะครับ โดยผลการทดสอบในระดับห้องปฏิบัติการพบว่าไมโครเคลียนะครับมีประสิทธิภาพดีในการกำจัดขยะพลาสติกที่ปนเปื้อนขยะเศษอาหาร สามารถย่อยขยะพลาสติกเพทและพลาสติกชีวภาพ พี แอล เอ สูงกว่าการย่อยสลายตามธรรมชาติมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับยังสามารถย่อยสลายสารปรุงแต่งพลาสติกได้อย่างสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันยังคงย่อยสลายได้ดีภายใต้สภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง ทั้งความเป็นกรด ด่าง ความเค็ม และอุณหภูมิ ในขณะที่การทดลองระดับภาคสนามพบว่าไมโครเคลียนะครับสามารถนำไปใช้ร่วมกับเครื่องย่อยขยะเศษอาหารที่มีขยะพลาสติกชีวภาพในระดับครัวเรือนได้ดีด้วยนะครับ และเพื่อให้ผลงานวิจัยมีโอกาสในการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคต ทีมวิจัยได้ออกแบบโมเดลธุรกิจ เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์ไว้ สาม รูปแบบนะครับ ได้แก่หน่วยงานรัฐ และภาคเอกชน ที่บริการในธุรกิจจัดการขยะ องค์กรเอกชนใหญ่ที่มีการดำเนินธุรกิจสีเขียว และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อจัดการขยะพลาสติก และบริษัทเอกชนขนาดใหญ่นะครับที่ต้องการซื้อหรือรับสิทธิ์ทางการผลิตหรือการค้า จึงนับเป็นหนึ่งนวัตกรรมโดยคนไทยที่สร้างคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมให้เดินหน้าไปพร้อมกันได้อย่างลงตัวครับ ช่วยกันสนับสนุนผลงานของคนไทยเพื่อโลกและอนาคตของประเทศไทยกันด้วยนะครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect ประจำวันนี้ กลับมาติดตามได้ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับช่วงนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect